มากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Big Bike ไฟกลม วันนี้จะพาไปลองขี่รถเหมือนเดิมนะวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Triumph Bonneville T100 นะครับ 2023 นะ 2023 มีอะไรเปลี่ยนครับหนึ่งเลย แต่ผมว่าไม่เปลี่ยนว่ะ นั่นไง ปั๊มยังเป็นข้างฝั่งเดียวนิชินอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ปั๊ม Brembo เหมือน Street Twin เอ้ย Brembo แล้วนี่ แต่เป็น Brembo ที่เป็นรูปทรงแบบคล้ายๆปั๊มเดิมธรรมดาติดรถนะครับ มันจะไม่ใช่ปั๊มผีเสื้อเหมือน Street Twin นะ เป็นปั๊มโบ้ครับ ปั๊มโบ้ที่ปั๊มล่างนะ จานฝั่งเดียวปั๊มบนเป็นปั๊มธรรมดาครับปั๊ม Triumph ธรรมดา แล้วก็ Triumph T100 ต่างจาก 120 ยังไงหนึ่งเลยครับ เครื่อง Triumph เขาจะ 900 ซีซีแล้วเขียนไว้ตรงเสื้อสูบเลยครับ ถ้าเป็น T120 จะ 1,200 นะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ต่างกับ T120 คือ เสื้อลิ้นเร่ง Triumph ก็จะเป็นเรียบๆไปเลย แต่ถ้าเป็น T120 จะเป็นทรงคาบูหลอกนะ เสื้อลิ้นเร่งเขาจะเป็นทรงคาบูเลเตอร์ครับ และไอสำหรับ T100 นี่จะเป็นเรียบๆไปเลย จะต่างกันลิ้นเร่งต่างกัน แล้วก็ที่ดูง่ายๆเลยคือจานดิสมีฝั่งเดียว ถ้าเป็น T120 จานดิสคู่ T100 จานดิสเดียว T120 ไฟมี LED T100 เป็นไฟหลอดไส้ธรรมดาแค่นั้นแหละครับ ดูง่ายๆ แล้วก็อันนี้เป็นของแต่งนะ ของแต่งศูนย์นะครับ แล้วก็ศูนย์ Triumph ไม่รู้ทั่วประเทศหรือเปล่านะ แต่ที่พิษณุโลกเขาบอกผมว่า อะไรแต่งมีส่วนลด 50% ครับ เนี่ยพวกนี้ 50% ลด 50% เบาะก็ลด 50% คันนี้ได้เบาะกระจกกับชิลครับ สวยนะ สวยขึ้นเยอะเลย แล้วก็เป็นสีใหม่สี 2023 นะครับ ข้างบนนี้มันจะเป็นเขียวหัวเป็ดแล้วก็น้ำตาลไหมครับด้านล่างนะ ตัดกัน two-tone ป่ะบอกสเปคข้อมูลกันหน่อยเด้มีอะไรใหม่มั่ง Triumph T100 2023 2 สูบเรียง 900 ซีซี แรงม้าเพิ่มครับ นี่ น่าสนใจตรงนี้ แรงม้าเพิ่มจากโฉมเก่าโฉมเก่าอยู่ประมาณ50 56 ตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ครับ T100 2023 แรงม้า 65 ตัว แรงม้าสูงสุดมาที่ 7,400 รอบ มาไวกว่า Street Twin อีก แล้วก็มาเยอะกว่า Street Twin 1 ตัว Triumph 2000 เอ้ย T100 2023 นะ มาเยอะกว่า Street Twin 1 ตัวครับ ม้าของเขาอยู่ที่ 65 แรงม้า แล้วก็แรงม้าสูงสุดมาตั้งแต่ 7,400 รอบเลย มาโคตรไว แล้วก็น้ำหนักตัวเบาลงด้วยเพราะว่าเขาปรับ ปรับวัสดุภายในเครื่องนะ Triumph 2023 นะครับ น่าจะปรับแทบทุกรุ่นเลยนะ น้ำหนักตัวเบาลงนะ Triumph 400 2023 ครับ น้ำหนักตัวลดลงเหลือ 229 กิโลกรัมสำหรับผมเบานะ ธรรมดาไปเลยนะ229 โลเนี่ย แล้วก็ราคาไหม เผื่อคนสนใจครับ ราคา T100 2023 นะ Triumph T100 2023 ครับ 46,900 บาท เฮ้ย 469,000 บาท ต้องขออภัยด้วย <laughs> บอกราคาผิด <laughs> เดี๋ยวเซลล์เขาจะด่าผมเอาโอ้โหถ้าคันละ 40,000 นี่ผมจะซื้อสัก10 คันเลย <laughs> ขออภัยด้วยครับ แอดมินเพิ่งหายป่วยนะ สมองอาจจะยังไม่ค่อยแล่นเท่าไหร่ครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลย ราคา Triumph Bonneville T100 2023 นะครับ อีกรอบนะ 469,000 บาทครับ ราคา สำหรับผมไม่แพงนะ เพราะว่าผมเล่นรถมาเยอะนะ ราคานี้ไม่แพงเลยครับ ธรรมดามากเลยแลกกับความหล่อนะ ผมบอกเลย ถ้ารถคลาสสิกจ๋าเลยที่ไม่ใช่ cruiser ต้อง Triumph Triumph เท่านั้นครับ ขี่ดีหล่อแรง ช่วงล่างดี แต่ถ้า cruiser ก็ต้องฮาร์เลย์ครับปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา พาไปลองขี่กันเลยดีกว่า T100 2023 ตอนนี้จอดตากแดดกัน อ๋อพื้นเรือนไมล์ใหม่ด้วยนะ แล้วรถก็ใหม่ด้วยรถ 3 กิโล คันนี้รถป้ายแดงเลยนะครับ เอามาวิ่งให้ดูกันเลยนะ แล้วก็ เรือนไมล์เป็นไมล์2ลูกเหมือนที่120ครับ วัดรอบข้างขวาวัดรอบ ข้างซ้ายความเร็ว แล้วก็มีจอดิจิตอลบอกระยะทาง บอกเกียร์ ข้างนี้ก็จะมีเป็นเกจน้ำมัน เกจน้ำมันล้วนๆเลยครับ ข้างนี้จะเป็นมีบอกเป็นนาฬิกาได้นะ กดดูตรงนี้ได้ครับเนี่ยครับ บอกทริป1ทริป2ระยะทางรวม อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนาฬิกาเนี่ยเห็นไหมถ้าใครอยากดูเวลากดดูนาฬิกาไปผมกดดูนาฬิกาก็ได้ปะตอนนี้บ่ายโมงนะครับ แอดมินเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ที่อุตรดิตถ์เนาะตอน7 โมง แล้วก็นี่ครับหนีมาทำคลิปเลย ไม่สน จะป่วยหนักแค่ไหนก็จะทำครับ เพื่อท่านผู้ชมเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะ บางทีพูดวกวน เพิ่งออกจากโรงพยาบาลจริงๆครับ มีไฟบอกเกียร์แต่ตัวไม่ใหญ่แต่ก็มองเห็นครับ T100 การขับขี่อาจจะรู้สึกดึงๆกว่า Street Twin นิดนึงนะ เพราะว่าคันเขายาวกว่าครับนิดนึง นิดเดียวไม่เยอะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเขาเบาลง แรงม้าเขาเพิ่มโคตรคุ้มอ่ะผมบอกเลยเนี่ย นี่ท่อเดิมนะยูโรไฟนะโดนอั้นด้วย cat Euro Five นะที่มันอั้นโคตรๆเลยมันยังดึงขนาดนี้ครับเข้าโค้งหน่อยปะ เชดโด เห็นไหมเมื่อกี้รถคลาสสิกเข้าโค้งเนียนเนียนเลย นี่ไม่ได้อวยรถเขาขี่ยังไงผมก็บอกอย่างนั้นนะ กันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์หาว่าผมอวยอีกเขาไม่ได้ให้เงินผมนะศูนย์ Triumph ผมเสียเงินอีกซ้ำมาทำรีวิวรถเขาเนี่ย ดูดิดูดิ ดูดิ โห ถ้าเป็นผมนะผมไม่เปลี่ยนท่อผมเปลี่ยน cat ใส่ cat แต่งจบเลย โอ้โห65แรงม้าที่ 7,400 รอบครับโอ้ดึงดีนะดึงดีนะดีเลยนะ ผมเคยใช้T100ปี 2017 ครับใช้มา2คันด้วย เพราะว่ามันหล่อ ใช้T100 Black ปี 2017 มา2คันละ ถามว่าขี่ต่างกันไหม มาเพิ่มมา10ตัวถือว่าโอเคเลยนะผมสำหรับผมนี่ มันทำให้เรา สนุกขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็ไปขี่ตามตัวใหญ่ได้สบายเลยนะตาม ตัว 1,200 ได้เลยครับ ไปเลยไหมมาแล้วอัดเลยครับ โอ้ แรงม้าเยอะกว่า Street Twin 1ตัวนะครับแต่ว่าขึ้นช้ากว่า Street Twin นิดนึงนะ Street Twin ถ้าผมกดขนาดนี้ไปไกลกว่านี้อีก เพราะว่าเขาจูนมาคนละแบบแบบT100ก็จะเป็นแบบ smooth smooth หน่อยใช้งานหล่อๆผู้ดี ถ้าเป็น Street Twin ก็จะเน้นแบบใช้งาน performance จัดจัดเลย อันนั้นมันเป็น modern classic ครับอันนี้มันเป็นคลาสสิกจ๋าเนาะเขาจูนกล่องมาคนละแบบครับต่อให้มาเยอะกว่าแต่ก็อาจจะขี่หนืดกว่า Street Twin นิดนึง ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นครับ ถ้าคลาสสิกจ๋าเลือกT100ครับถ้า เอาใช้งานเอาขับสะดวกขับสนุก Street Twin ครับ ราคาต่างกันเยอะมากเยอะมาก เลือกเอา ต่างกันแสนกว่าบาทนู่นแสนบนบนด้วย เลือกเอาแต่ถ้าเป็นผมนะไม้สองลูกแม่งหล่อกว่า <laughs> เพิ่มตังค์ เพิ่มตังค์เอาแต่ถ้าเรางบไม่ถึงก็เอา Street Twin ก็ดีครับใช้งานง่ายเป็นล้อแม็กผมชอบนะล้อแม็กหนึ่งล้างง่ายซีโร่ไม่ต้องกลัวซีโร่จะเป็นสนิมครับล้อแม็กไม่เป็นสนิมถ้าเป็นล้อซีโร่แล้วถ้าเราดูแลไม่ดีครับล้อซีโร่จะเป็นสนิมนะ ผมบอกข้อดีให้ของรถล้อแม็กก็คือไม่เป็นสนิมครับแต่ว่า มันจะไม่ค่อยให้ตัวเหมือนล้อซี่ลวดล้อซี่ลวดจะเหมาะกับการไปลุยนะแต่รถคลาสสิกเราไม่ได้เอาไปลุยอยู่แล้วครับเลือกล้อแม็กก็ได้ Street Twin ผมก็เชียร์นะเชียร์มากเลยเพราะว่าแรงม้า64.1 ตัว แล้วก็ราคาที่ไม่ถึง 400,000 ครับได้รถคลาสสิกเครื่อง900นะ900ถ้วนเลยนะเขาไม่ได้ตัดออกไปเลยนะ top speed มันอาจจะไม่ได้หวือหวาครับแต่มัน ช่วงศูนย์ถึง top speed อ่ะมันมีแรงให้เราใช้ตลอดมันไม่เหนื่อยนะผมบอกเลยขี่ Triumph เนี่ย ขี่สนุกทุกคันครับ Triumph ดีทุกรุ่น ผมไม่เคยขี่ Triumph รุ่นไหนแล้วขี่ไม่มันเลยเดี๋ยวรอ Triumph 400 Street 400 Scrambler 400 เดี๋ยวถ้ารถมาเดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ดูกันนะครับเดี๋ยวจะได้บอก ถ้าผมใช้เป็นสมมุติผมใช้T100ผมก็จะยืนพื้นความเร็วประมาณ140กว่านะถ้าเวลาออกทริปนะ140ถึง150ครับรถไม่มีอาการเหนื่อย รถ high torque ดันได้ยาวๆบอกแต่เราเหนื่อยถ้าไม่มีชิวโง่ๆเนี่ยเหนื่อยเลยผมบอกให้ชิวน้อยๆเนี่ยมีประโยชน์มาก ตอนที่ผมทำคลิปรีวิวขี่ Street Twin อ่ะไม่มีชิวเนี่ยเหนื่อยนะโดนลม นี่มีชิวช่วยครับสบายเลย ป่าเดี๋ยวT100เนี่ยดันยาวไปเลย ไม่ได้ทำคลิปนานนะอัดยาวๆไปเลย โม้ไปเรื่อย แต่เรื่องรถไม่โม้นะเล่นจริงนะ ถ้าคนเล่นรถเขาจะรู้ดีเขาจะไม่มาบูลลี่กันนะ รถแต่ละคันต้องใช้เงินแลกมานะครับยากนะ กว่าจะมีประสบการณ์เล่นรถมาเกิน10 ปีครับ หมดตังค์ไปเยอะไม่ได้คืนเลย เล่นไปเพราะว่าความชอบเนาะหลังๆก็เลยเพิ่งมาทำ YouTube ยังไม่ถึงปีเลย ถ้าผมทำก่อนหน้านี้นี่โอ้โหป่านนี้แม่ง มีรถในช่องเพียบเพราะว่าผมเปลี่ยนรถบ่อย เราอยากลองรุ่นไหนเราก็เล่นรุ่นนั้นเล่นรุ่นนั้นครับ ขยันลองแต่ว่าเจ็บตัวผมบอกให้เปลี่ยนรถบ่อย เวลาขายราคามันไม่ได้เท่าที่เราซื้อมานะแล้วเวลาเราไปซื้อคันใหม่มันก็ต้องเพิ่มตังค์นะครับเหนื่อยนะเหนื่อยครับ เล่นรถ ถ้ามานั่งนึกเสียดายเงินนี่จะรู้สึกผิดมากเลยครับ แต่ผมไม่ซีเรียสผม ถือว่าผมชอบนะ ผมเลยเล่นใช้มาหมดแล้วครับอย่าง Triumph นี่ผมเล่นตั้งแต่เขาออกเลยครับปี 2016-17 เนี่ยซื้อลองทุกรุ่นเลยนะ Street Twin T100 Bobber T120 Thruxton R นะใช้หมด เดี๋ยวยังไม่มีโอกาสได้ Thruxton R มาทำรีวิวนะนั่นคันนั้นขี่ดีมากครับ เป็นรถ performance เลยแหละเครื่องเขาจะ เป็นเครื่อง HP High Performance ครับ เครื่องตัวจี๊ดของ Triumph เลยนะ 1,200 HP จะดึงดีกว่า HT เยอะครับ ป่ะยาวๆ T100 2023 แรงม้า65 ตัวไป โอ้ผมบอกเลยมาที่เขาเพิ่มมาให้ดีกว่าเดิมเยอะครับ ต่างเลยอะ ผมเคยใช้ปี17มามันไม่ถึงเนี่ยมันขี่อีกอย่างนึงเลย happy ครับ happy นะ T100 2023แล้ว Triumph ประหยัดน้ำมันนะผมบอกเลย เครื่อง 1,200 ก็ประหยัดครับไม่ได้กินอยู่ที่มือเรานะแต่ถ้าขี่แบบเมื่อกี้แดกเลย รถอะไรก็แดกครับขี่อย่างนั้นนะ <laughs> ขี่พอดีไม่เกิน103อ่ะโอ้โหโคตรประหยัด แอดมินขี่รถอะไรก็แดกครับมือหนัก ต้องขออภัยด้วยครับใช้คำหยาบ พูดเพราะเกินเดี๋ยวคนหมั่นไส้ ขี่ดีครับช่วงลงช่วงล่างก็คล้ายๆเดิมไม่ได้ต่างอะไรมากค่า K อาจจะเท่าเดิมเลยแหละ 400 นุ่มครับ Street Twin จะรู้สึก firm กว่านิดนึง กระจกแต่งมองไม่เห็นนะ มองลำบากนะถ้ากระจกเดิมก็จะใหญ่กว่านี้แล้วก็อยู่บน ใช้งานง่ายครับ ผมชอบกระจกเดิมนะแต่อันนี้ก็สวยดีแต่มองลำบาก เดี๋ยวผมจะใช้งานความเร็วยืนพื้นนะเอารอบ redline เขามี 8,000 เอาผมเอาครึ่งนึงอ่ะ 4,000 4,000 ใช้ความเร็วใช้รอบเครื่องยนต์ที่ 4,000 รอบนะครับความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ 120 นะแต่มันไม่ใช่ว่ารถเขาไม่แรงนะครับ แค่เราคลิกดาวไปอีกนิดนึงให้รอบมันเปลี่ยนเนี่ยมันจะฟาดเลยความเร็วอ่ะมันเป็นเครื่อง high torque ครับ เนี่ยกดไปอีกแค่นิดเดียว เนี่ยแค่ผมคลิกเนี่ยไหม อ๋อ เบรกเขา เทียบกับ Street Twin แล้วเบรก Street Twin ทำได้ดีกว่านะเบรกหน้านะผมขี่มอไซค์ผมใช้เบรกหน้าเบรกเดียวเลย แล้วแต่คนถนัดครับถ้าถนัดใช้เบรกหลังก็ใช้เบรกหลังช่วยครับแต่ผมสายเข้าโค้งหนักอ่ะผมจะเลยไม่ชินกับเบรกหลังเลย ใช้เบรกหน้าเป็นหลักแล้วก็อยู่ในโค้งไม่ใช้เบรกครับอันตราย ผมไม่ค่อยใช้นะถ้าโยนความเร็วเราคันเร่งไปแล้วต้องเอาปั้มเข้าไปเลยครับฝืนเข้าไปเลย มันจะเหวอก็ต้องปล่อยมันนะครับถ้าไปเผลอแตะเบรกนี่ไม่ได้มากอย่างน้อยผมก็แค่ยกคันเร่งครับ แตะเบรกเสียวจริงๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นรถคลาสสิกผมก็จะไม่เข้าบ้าบอขนาดนั้นแล้วนะแต่เคยนะเคยเอาT100ไปอัดกับ GS มาแล้วนะ ผมก็เข้าจนเซ็นเซอร์พักเท้าขูดทั้งสองข้างนะครับเข้าได้นะยางเดิมด้วย ยางไม่เปลี่ยนด้วย ใช้ได้ครับใครว่าช่วงล่างคลาสสิก มันย้วยแต่มันไปได้นะถ้าเป็น Triumph นะ เป็นแบรนด์อื่นผมไม่รู้ครับ ผมไม่เคยใช้ผมใช้แต่ Triumph ไฟกลม อัดแข่งกับ GS ครับอยู่ในโค้งประมาณ160เขาค้อจำได้ ตอนนั้นผมใช้ T100 Black 2017 นะเซ็นเซอร์พักเท้าขูดผมก็ยกเท้าขึ้นจากพื้นนะเพื่อให้พักเท้ามันหลบเพื่อให้เข้าได้ลึกขึ้นกว่าเดิมอีก อยากรู้ limit ครับ อาจจะเกิน limit ไปเยอะเลย แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะ <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมแค่บอกว่ารถเขาเข้าได้นะเพราะว่าเคยลองมาแล้วครับยางเดิมด้วยยาง Pirelli ติดรถเขาอะที่มีแต่คนบอกว่าลื่นนะผมก็เข้าแบบ เซ็นเซอร์พักเท้าขูดจนต้องยกเท้าหลบให้มันขูดลงไปอีกอะ พักเท้ามันก็จะยกหลบรถผมก็เอียงแบบ สุดติง เข้าได้ครับช่วงล่างคลาสสิกโช้คสองโช้คเป็นโช้คคู่นะโช้คหลังคู่ก็เข้าได้ครับ อยู่ที่คนขี่อย่าไปกลัวครับมันอีกเวลาเราเอียงไปแล้วมันจะอีก feel นึงเลยกับรถ naked ที่เป็นโช้คเดี่ยวนะรถ naked โช้คเดี่ยวเข้าง่ายกว่าครับขี่ง่ายกว่าเวลาเข้าโค้งนะรถคลาสสิกเข้าโค้งยากครับมันจะดื้อเวลาเราเอียงไปสมมติเราเอียงซ้ายโช้คข้างซ้ายมันเป็นสปริงใช่ไหมมันจะดันเราขึ้นครับเราต้องปั้ม เวลาอยู่ในโค้งมันจะมีอาการ ถ้าคนที่กลัวก็จะยกละ แต่ถ้าเราไม่กลัวเราทำความเคยชินกับรถบ่อยๆครับขี่บ่อยๆอย่าไปกลัว ยิ่งกลัวโค้งยิ่งต้องไปขี่ทางโค้งครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะเรื่องโค้งเนี่ยผมก็ไม่เก่งนะผมก็กลัวนะขี่ครั้งเจอโค้งครั้งแรกนี่เหวอแดกเลยนะ พุ่งเข้าหา barrier อย่างไวเลยครับ หลังจากนั้นก็ตั้งใจ ไปบ่อยๆครับ ค่อยๆเพิ่มความเร็วเอาเนาะเดี๋ยวเราก็ปรับตัวกับรถ แล้วก็ถ้าอยากเก่งต้องเปลี่ยนรถบ่อยๆครับ ขี่แม่งทุกรุ่นเชื่อผม ผมแนะนำเล่นรถมือสองไม่เจ็บเปลี่ยนได้บ่อย ซื้อมาขายไปไม่เบื่อเบื่อก็ขายไม่ใช่ไม่เบื่อไม่เจ็บไม่ขาดทุน เล่นรถมือสองครับยิ่งเปลี่ยนรถบ่อยยิ่งเก่ง เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนบ่อยๆผมใช้มาหมดแล้ว เราจะได้รู้ว่าเราชอบแบบไหนนะ ผมชอบรถคลาสสิกครับแต่ผมเลือกใช้รถ touring <laughs> เพราะว่าผมลองมาหมดละ touring มันก็สบายครับแต่มันไม่เท่นะคลาสสิกเท่กว่าเบิ้ลหน่อยไหม ท่อเดิม แอดมิน ขอหายใจแป๊บนึงครับ หายใจไม่ทันโมเยอะเกินไปแล้วก็ใครฟังอยู่ที่ใส่หูฟังคอมเมนต์บอกผมทีครับไมค์ดังสองข้างหรือยัง แก้ไขปัญหากันมายาวนานแล้วเรื่องเสียงไมค์เนี่ย เลยซื้อให้ใหม่ยกชุดเลยครับ เบิร์นให้ฟังไหม คันเร่งไฟฟ้ามันจะมีอาการหน่วงนะเดี๋ยวดูมือผมนะแล้วฟังเสียงนะมันหน่วงนะเนี่ยคันเร่งผมไปแล้วอ่ะรถมันเพิ่งจะ หน่วงนิดนึงนิดเดียวครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่มันก็ดีครับคันเร่งไฟฟ้ามันเสียยากกว่าคันเร่งสายคันเร่งสายมันฝืดง่ายขาดง่ายครับ คันเร่งไฟฟ้ายังไม่ค่อย ของ Triumph นะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ครับแต่ถ้าของแบรนด์อื่น เจอเยอะครับเสียเยอะ แบรนด์ยุโรปนะแบรนด์ยุโรปค่ายหนึ่งครับผมจะไม่พูดนะเดี๋ยวเขาจะมาบูลลี่ผมอีก รถคันเป็นล้านเลยเป็นคันเร่งไฟฟ้าเสีย พูดแค่นี้คงรู้เนาะ รถยุโรป ที่ไม่ใช่ฮาร์เลย์แล้วก็มาใช้ Triumph นะ คงรู้แล้วแหละค่ายไหนอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เจอบัฟครับสะบัดนะ เห็นไหมช่วงล่างT100มันจะนุ่มนิดนึงนะมันจะไม่ firm เหมือน Street Twin นะ Street Twin จะ firm กว่านี้นิดนึงครับแล้วก็ขนาดล้อ ขนาดความกว้างยางอะไรของเขา Street Twin จะ performance กว่าT100ครับT100เน้นคลาสสิกจ๋ารอจริงๆอยากหล่อต้องT100 T120ครับหล่อเลย ถ้าให้หล่อสุดๆต้อง Black ครับT100 Black นี่แม่งแต่งตัวง่าย ใส่อะไรก็หล่อ หน้าตาไม่ดียังหล่อเลยเพราะรถมันหล่อฮะ ใครรู้ตัวหน้าตาไม่ดีครับซื้อT100 Black ได้เลยหล่อนั่งหลังตรงๆแอ๊กๆหน่อยโอ้โหแม่งโคตรเท่ ถ้าเปลี่ยนท่อนี่มันมากเลยนะผมว่า มันจะทำให้เราเบิ้ลบ่อยกว่านี้นี่เข้าโค้งไป เนียนๆเสียดายครับไม่ได้อยู่อุตรดิตถ์เนาะถ้าอยู่อุตรดิตถ์จะพาไปลองขี่กันที่โค้งเยอะๆกว่านี้อีก อยากให้ดูครับ ลองขี่รถอยากให้ดูโค้งมากกว่าทางตรงมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่โค้งข้างหน้านี่มันลื่นจริงใครอยู่พิษณุโลก มาลองได้นะโค้งที่เลยบิ๊กซีมาแล้วก็จะไปบิ๊กซีเนี่ย มาลองได้ใครมาเข้าแล้วบอกไม่ลื่นผมไม่ชินเนี่ยถนนมันๆอ่ะผมกลัวนะหน้ามันแววๆเราไม่เอาดีกว่า ผมลองนะต่อให้ยางเทพแค่ไหนก็สลิกนิดนึง บ้า Triumph T100 2023ครับยาวไปหน่อยต้องขออภัยคลิปนี้อาจจะยาวไปเลย ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะบางคนก็ไม่ <laughs> อยากดูยาวรำคาญ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะสำหรับข้อมูลเทคนิคก็ใครอยากได้ข้อมูลลึกๆก็ Google เลยครับ มีหลายเว็บไซต์มากเขียนบอกข้อมูลไว้ครบกว่าผมอีกแต่ผมมารีวิวลองขี่ให้ดูกันเนาะ ป่ะสำหรับข้อมูลT100 2023 ก็คงได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์กล้องผมหน่อยดียังมุมกล้องได้ไหมเสียงไมค์ได้ไหม ขอบคุณมากเลยครับแล้วก็คลิปนี้คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ